หินสี อินเดียนี่มีการเจียระไนหินสีมาเป็นหมื่นปีแล้วครับ เจ้าพวกหินสีพวกนี้แหละ ที่เราเรียกกันลูกปัดลูกปัด ฉะนั้นถ้าใครบอกว่าประมาณสัก สองพัน ปีไปแล้ว อาณาจักร ทวารวดีเราก่อตั้งขึ้นมาแล้วมีนี่ก็คือเป็นผลพวงมาจากอารยธรรมทวารวดี ก็อยากชี้แจงใหม่ อยากชี้แจงใหม่ หินสีพวกนี้หรือลูกปัดพวกนี้เข้ามาก่อน ทวารวดีแน่นอน สวัสดีครับ ผม ได้ มีโอกาสได้รับเชิญให้เป็นคน ได้มาบรรยาย คำว่าลูกปัด เสร็จแล้วก็มีกระแสถามกันมาว่าลูกปัดนั้นมันเป็นเรื่องมันเป็นของประดับหรือว่ามันเป็นอะไรกันแน่ แล้วมาได้ยังไงมาถึงเมืองอ่างทองเราได้อย่างไร โอ้โห แหม ตื้นในหัวอกเลยที่มีคนสนใจอย่างนั้น เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า ท่านคือหนึ่งละ ที่เป็นวิญญูชน มีคำถามที่มาถามและถามที่ ที่น่าตอบ เป็นคำถามที่น่าสนใจที่น่าตอบ สมควรจะไปเผยแพร่ความรู้ให้คนอื่นครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวจังหวัดอ่างทองเราก่อน ตัวจังหวัดอ่างทองเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งที่เคยอยู่ในน้ำทะเลท่วมถึงมาก่อนกันแล้วกันนะ เอาว่างั้นนะ แต่เมื่อสองสามพันปีมาแล้วนั้น เป็น เขตที่ว่า เป็นป่ารกน้ำท่วม ต่อมาก็ค่อยๆดอนตื้นเขินขึ้นมาเนื่องจากเป็นตะกอน น้ำจากดินตะกอนเราเรียกกันว่าอลูเวียนแฟน ก็คือดินตะกอนลูกพัดค่อยๆแผ่ขึ้นแผ่ขึ้น ก็ อ่างทองก็จะค่อยๆพ้นระดับน้ำทะเลไป แล้วต่อมาก็จะเหลือแต่น้ำเหนือเท่านั้นมาปะทะปะทังดันผลักดันน้ำทะเลไป ก็เกิดเป็นดินตะกอนยาวไปเรื่อยจนถึงปากอ่าวไทยนั่นแหละครับ คือที่มาที่ไปของดินแดนแถบนี้ ครับ แต่อีกดินแดนหนึ่ง เมืองอู่ทอง เมืองอู่ทองเนี่ยน่าจะเป็นเมืองชายขอบและเป็นเมือง เป็นท่าเรือสำคัญในการติดต่อค้าขาย เอาละ ผมเกริ่นไปแค่นี้ก่อน ตัดไป ตัดไปถึงอิทธิพลของอินเดียบ้าง อินเดียที่เข้ามาในประเทศไทยเราเนี่ยในดินแดนสุวรรณภูมิเนี่ย หนึ่งมาในลักษณะของการเผยแพร่ศาสนาพราหมณ์ ซึ่งก็ผ่านทางกัมพูชาเขมร แม้แต่อารยธรรมบางอย่างเช่นกฎหมายเนี่ย ผ่านมาทางมอญ ให้ไทยใช้ เมื่อก่อนมอญเรียกธรรมสัทธรรม ไทยเรียกธรรมศาสตร์เนี่ย มันเป็นคำที่ใช้ต่อกันมา เอาเราเป็นอันว่าพวกพราหมณ์ค่อยๆเข้ามาต่อมาศาสนาพุทธก็ขยับขยายเข้ามาเข้าเข้ามาตั้งแต่พระโสณเถระอุตรเถระเนี่ยนะฮะเข้ามาเผยแพร่ในแดนสุวรรณภูมิ เอาละทีนี้มาพูดถึงแล้วลูกปัดมายังไงคนอินเดียนะเข้ามาในประเทศไทยมันจะเป็นไม่ใช่พันปีนะผมว่าเป็นหมื่นปีแล้ว เข้ามากันนะ เพราะว่าคนอินเดียมันก็ออกไปตั้งประเทศกันที่โน่นที่นี่เห็นไหมนะ ในประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งละ ที่เขาต้องมาติดต่อค้าขายสื่อความสัมพันธ์ทั้งหมด ถามว่าไอ้ที่ติดมือเขามาล่ะ คนอินเดียเจริญกับเราก่อน หินสี อินเดียนี่มีการเจียระไนหินสีมาเป็นหมื่นปีแล้วครับ เมื่อเข้ามาก็เอาติดมาด้วย เจ้าพวกหินสีพวกนี้แหละที่เราเรียกกันลูกปัดลูกปัดเพราะว่าในอินเดียหินสีมีมากมายเหลือเกินแล้วก็เอามาประดับประดาคนอินเดียเห็นไหมล่ะเขาจะต้องใส่สร้อยใส่อะไรต่ออะไรให้ละเกะละกะลำคอเขาไปหมดแต่มันไม่ได้มาเมื่อวานนี้พรุ่งนี้มะรืนอะไรเปล่านะครับมันใช้เวลาค่อยๆเข้ามาเข้ามาเป็นพันปีเป็นหมื่นปีฉะนั้นถ้าใครบอกว่าประมาณสัก สองพัน ปีไปแล้วอาณาจักร ทวารวดีเราก่อตั้งขึ้นมาแล้วมีนี่ก็คือเป็นผลพวงมาจากอารยธรรมทวารวดี ก็อยากชี้แจงใหม่ อยากชี้แจงใหม่ หินสีพวกนี้หรือลูกปัดพวกนี้เข้ามาก่อน ทวารวดีแน่นอน แต่แต่ มีข้อแม้ให้ฟังเรื่องหนึ่ง ถ้าเป็น จุดของความเจริญ เมื่ออู่ทองเป็นท่าเรือ คุณลองลากเส้นนะครับ เอาแผนที่ประเทศไทยมากลางเลยลากเส้นจากอู่ทองเนี่ยลากเป็นเส้นตรงผ่านไปถึงสุโขทัยก่อน หรือคุณลากเส้นตรงไปที่นครสวรรค์ก็ได้ หรือลากเส้นตรงไปอย่างที่เมืองเพชรบูรณ์ เส้นตรงทั้งหมดนั้นถ้าคุณเดินทาง คุณจะพบแหล่งหินสีถ้าขุดไปนะ ไปพบแหล่งหินสี หินสีทั้งหมดเนี่ยที่เขาขุดพบนักประวัติศาสตร์หลายคนก็บอกว่าน่าจะเป็นการแพร่กระจายไปจากเมืองอู่ทองที่สุพรรณบุรีนี่เองแพร่กระจายเอามาที่บ้านเราเลยมาอ่างทองนี่ให้ดูง่ายๆเลยนะ มาจากอ่างทองถ้าสมมติจะเข้าเขตแดนสุพรรณบุรีเข้ามา โคกโคเท่าเคยได้ยินใช่ไหมตรงนั้นเขาก็เคยขุดเจอกันโน่นของสุพรรณครับ ลากเส้นตรงมาอ่ะเราจะตรงไปทาง ขึ้นเหนือไปละ ของเราเริ่มต้นตรงท่าชุมนุมก่อนที่ท่าชุมนุมนั้นขุดได้ เรียกว่าเป็นแหล่งใหญ่มากเลย แหล่งใหญ่ แล้วชาวบ้านเนี่ยขุดแทบจะเข้าไปใต้ถุนโบสถ์แล้ว ใต้โบสถ์วัดท่าชุมนุมนั้นเต็มไปด้วยหินสีพวกนี้ มายังไงถามว่ามายังไง ก็สันนิษฐานกันนะ ว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นชุมชนคำว่าชุมชนนี่ประชาคือการค้าขายก็ได้การทำมาหากินอะไรก็ได้ค่อยๆคืบไงนะครับ มาถึงที่นี่แล้วก็ตั้งเป็นชุมชนขึ้นอ้าวมันก็ต้องมีเกิดมีเป็นมีตายพอตายแล้วก็เอาไปฝัง ชุมชนนี้ก็ไปฝัง ความเชื่อเขาไงว่าจะต้องไปเกิดใหม่หรือเอาไปใช้ในภพโน้นแหละก็จะเอาข้าวของทรัพย์สินที่ดีๆมีหม้อมีกำไลหยกมีกำไลสำริด มีแวมี หลายอย่างเลยนะฮะ เอาไปใส่ไว้ที่ศพแต่ที่ข้อมือเนี่ยส่วนมากจะเป็นกำไลเอ่อกำไลหยก แล้วเจ้าพวกหินสีไปดูตรงคอแหละ พวกพวกลูกลูกปัดนะนะดูตรงคอนะมีเยอะเลยอ่ะของเรานะลากเส้นตรงไปอีก ถ้าชุมนุมลากตรงจะขึ้นเหนือมาทางสำโก้ ลองมาที่สำโก้นี่เยอะเลย ยังเป็นดินดอนๆอยู่เลยที่สำโก้เป็นโคก มาอีกนะครับเอาลากเส้นตรงมา นี่เฉพาะอ่างทองตรงมาบ้านยางช้าย นี่ตำบลยางช้ายนี่เลยครับ จากยางช้าย ลองลากตามแนวนี้ไปนะครับจากยางช้ายเนี่ย ลากลื่นขึ้นไปนะมันจะไปประจบกับ ทางไปแสวงหาทางเนี้ย ทีนี้เจ้าริมบึงจากลำมะสักไปทางนี้นะฮะไปถึงแสวงหาเนี่ย มันเป็นทางเป็นเป็นแม่น้ำลัดทะวงลัดทางเดินกันด้วยเนี่ยบางที่ย้อยเข้ามาที่เป็นท้องนาอยู่เนี่ยนะเป็นแม่น้ำนะครับ ทีนี้แม่น้ำมันอีกที่ไหนตรงมันก็ไปทางโน้นลัดไปอีตรงนี้ก็กลายเป็น ที่ราบแอกวัวไป ต่อต่อมาก็ ตื่นเขินขึ้นมาก็กลายเป็นท้องนาไป อาจจะเป็นที่ตั้งชุมชนอยู่แถวนี้ก็มี เขาไปเจอโครงกระดูกไปเจอวัดเอ่อสิ่งเครื่องเข้าของเครื่องใช้มนุษย์โบราณโน่นย้อนหลังไปอีกสามพันปีที่ ที่สีบัวทองโน่นแต่ เส้นนี้ผมขอลากบนดินก่อนนั่นเขาขุดได้ใต้ดินเราลากบนดินไปเนี่ยฉะนั้นก็ขอสรุปว่า แนวทางเนี้ยในทางประวัติศาสตร์มันเป็นไปได้การย้ายเคลื่อนย้ายของชุมชนอย่างหนึ่งการการค้าขายอย่างหนึ่ง แล้วก็การที่จะไป รบทัพจับศึกอะไรต่ออะไรหรือของขวัญของกำนันของชำร่วยอะไร สมัยก่อนคงต้องมีบ้างนะ เอาไปนี่แหละมันก็ค่อยสืบพันธุ์ต่อเนื่องไปทางเหนือขึ้นไปทางเหนือครับก็เป็นอันว่าเรื่องลูกปัด ตามที่เราคุยกันไปนี่ก็คือเราอยากจะให้ทราบถึงเรื่องเส้นทาง ว่าเป็นมาอย่างไร แต่ในคลิปหน้าอย่าละไปไหนนะครับเราจะมาให้รู้จักว่า ความสำคัญของมันบ้าง ว่าลูกปัดเนี้ยมีความสำคัญอย่างไรวิธีการประดิษฐ์ทำอย่างไร รวมทั้ง ความเชื่อใครแขวนสีอะไรอะไรเท่า เชื่ออย่างไรกันบ้างเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเลยครับ